ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะ อ่าเลขล่างก็ได้ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เหลือเลขบนนะบนสูตรนี้เป็นบนสองตัว สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นสูตรเก่า นะ ผมไม่ได้เขียนไม่ดอกที่การเขียนเอาเอาตัวเก่าๆนี่แหละ นะบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะ ตำแหน่งที่ใส่บวกกันกับตัวนี้ตามนี้นะครับ หมื่น บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะเป็นสามตัวบวกกันนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง บวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งเป็นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นเลขบนนะงวดที่แล้วก็ลงให้นะครับ นี่แหละสถิติแล้วก็ตาม ตามตำแหน่ง นะตำแหน่งไหนตำตำแหน่งไหนบวกกัน นะเจ็ดบวกหกบวกเจ็ดมาเจ็ดบวกหกบวกเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สามไปบวกเจ็ดเท่ากับเลขสิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดมันเป็นเลขเจ็ด มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมานะครับ ห้า คือตัวนี้ ห้านะครับ บวกแปดบวกห้า ห้าบวกแปดบวกห้านะ มันจะได้สิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้ามันออกที่ ห้าสี่สี่นะ ห้าสี่สี่นะครับ มันไปหลักร้อย ไปหลักร้อยนะ กระสร้างมันมันอยากไปใส่กันมันไปมันเป็นเด่นสองตัวมาตัวเนาะ งวดแรกมันก็ไปที่หลักร้อยนะ งวดแรกนะครับที่ได้อ่าได้สี่กับหนึ่งนะ มันไปหลักร้อยนะ ก็มาหลักสิบสามงวด ก็ไปหลักร้อยกับหลักหน่วยนะอย่างได้สอง ไปหลักร้อยกับหลักหน่วย ได้สี่ ร้อยกับสิบแล้วก็มาหลักหน่วยหลักหน่วย ร้อยกับหน่วย ได้ศูนย์กับเจ็ดร้อยกับหน่วย ได้หากับสองออก ห้าเจ็ดห้างวดมันไปหลักร้อยงวดนี้บนาถ้าเกิดมันมาบนาไปหลักร้อยนะน่าจะติดสิบกับหน่วย อ่ามามาเบิ่งตัวเด่นกันนะครับ ตัวเด่นที่จะมาก็ใช้สอง นะ เดี๋ยวปากกาสีเดียวกันนะสอง บวกอ่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะ หมื่นบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ หมื่นบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้ สอง บวก แปดบวกเก้าเท่ากับ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้าได้เลขเก้านะครับเลขเก้าตัวเด่น เก้าบวกเจ็ดคงที่นี่ จะได้เลขสิบหกนะเลขเก้ากับหกนะครับคือตัวเด่น วันนี้ นะเลขเก้ากับหก น่าจะติดสิบหน่วยให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไอ หาไอ้นี่ก่อน อ๋อ มีบางท่านก็ ถาม ไอ ดี ไลน์มาอันนี้เป็นไลน์ของผมนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะหนึ่งสองสามห้าห้า ห้านี่น่าจะเป็นสามตัวมั้ง ผมก็จำไม่ได้ปานใดเนาะถ้าถ้าใส่หาสองตัวบ่เขาก็ให้ใส่หาสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสองสามห้าห้าห้าก็ได้หรือว่าหนึ่งสองสามห้าห้าอันผู้ใดที่เข้ามาไล่นะครับ ไล่ นี่เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นตัวเล็กนั่นแหละ P H O N G นี่เป็นเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าหนึ่งสองสามห้าห้าบ่เข้าก็ให้เติมห้าอีกหนึ่งตัวเด้อผมก็จำบ่ได้ปานใดบ่ได้เบิ่ง นะครับ อันนั้นไล่ดอก อ่าผู้ใดอยากอันนั้นนะ แต่ว่ากลุ่มผมก็ให้ ให้อาจารย์อีกสองสามท่านดูแลอยู่นะผม โดนๆผมจังเข้าเข้าไปไปจองในกลุ่มนะครับ ส่วนมากแล้วก็ อ่าที่เป็นเลขหุ้นรายวันกันนะครับหรือว่าหวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนานี่ ในกลุ่มนี่แม่นนะหวยลาวพัฒนา นะครับ แล้วก็หุ้นรายวันนี่ก็แม่นคือกันเพราะว่าผมให้อ่า ที่เพิ่น อาจารย์อีก สองสาม ท่านนะครับดูแลอยู่นะ ไม่ว่าเป็น เอส วี บี หรือว่าอาจารย์ลากยโสแล้วก็ อาจารย์มังกรบอกหรืออาจารย์นี่แหละอาจารย์เกรียงไกรอย่างนี้อย่างสักท่านหนึ่งนะ เราบอกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าให้ที่เขาก็ได้ถ้าเกิดนะเข้าหนึ่ง สอง สาม ห้า ห้าไม่ได้ก็หนึ่ง สอง สาม ห้าเอาหาสามตัวนะ อยู่แค่นี้แหละ นะครับถ้าเกิดให้อยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวผมจะดึงเข้านะ อ่ามา <coughs> ผมเขียนเป็นสองตัวบนแล้ว แต่จริงมันเป็นสูตรเด่น นะ อ่าสูตรเด่น สูตรเมื่อกี้มันได้ ได้เก้าเนาะ เก้ากับเจ็ด แล้วก็ เก้า ศูนย์ แปด แล้วก็ ได้ ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ เป็นเลขบน เนี่ยแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้ากับเจ็ด เก้าก็ยังเป็นเด่นบนอยู่นะแต่ตัวเลขนะครับตัวเลขผมยังสิบ่ได้จับเนาะ ยังบ่ได้จับให้นะครับเลขเด่นบน เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋ออันนี้ ถือมาให้ให้เบิ่งแต่เลขล่างเนาะถือมาให้เบิ่งแต่เลขล่างเลขบนยัง ยังบ่ได้ถือมาในในอันนี้นะใน กระดาษในอันนี้ผมนี่ <coughs> นะครับก็เอา เด่นบนสูตรนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งที่หลังนะผมมีอีกหลายสูตร หลายสูตรนะแล้วจะมาจับคู่กันที่นี่เนี่ยกับเก้ามันเด่นกับศูนย์นะ เป็นเลขบนนะยังบ่ได้ยังดอกนะครับ เพราะว่า ช่องผมผมจะบ่เฮ็ดขึ้นมาสูตรหนึ่งแล้วก็จับเลขขึ้นมาแปดชุดแล้วไปเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งจับเลขขึ้นมาเก้าชุดตรง ทำขึ้นมาอีกก็ไปจับเลขอีก สิบสองชุดทำเลขมาสี่ชุดตรงสรุปแล้วมันจากสูตรกับบรูคือกันนะส่วนใหญ่แล้วผมจะเขียนไว้อย่างนี้แหละเด่นๆแล้วก็มาจับตัวเลขทีเดียวแล้วก็สรุปไปเลยนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ได้เอาเด่นเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวมาฝากนะครับได้เก้ากับเจ็ดเด้อ ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับเพื่อพี่น้องมีเลขดับเลขเด่นหรือว่าไปชนเลขของพี่น้องเองก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ